สวัสดีค่ะทุกคนจากเพจ ไลลา COACH USA นะคะ วันนี้นะคะเราก็คือได้ฤกษ์งามยามดีนะมารีวิวนะคะ Jewelry ของ Tory Burch นะคะแล้วก็จะมีบางตัวที่ เราเอามารีวิวเพิ่มนะบางตัวก็คือจะมีสีที่เราเพิ่งเจอนะคะว่ามันก็คือจะมีเป็นสีทองด้วยเนาะ จะมีกำไลนะคะแล้วก็จะมีเป็นตุ้มหูแล้วก็จะมีเป็นสร้อยนะคะเริ่มที่ตัวแรกนะอันนี้นะคะจะเป็นตุ้มหูนะคะที่พื้นมันอาจจะเป็นเรซิ่งนะสีครีมๆนะคะแล้วเจ้าตัวนี้ก็คือพื้นนะคะจะเป็นเรซิ่งที่เป็นสีคล้ายๆกระนะคะเป็นส้มดำนะคะด้านหลังของตุ้มหูทุกตัวก็คือจะเป็นแป้นนะคะ
สำหรับกำไลนะคะ ข้อมือได้ที่ 18 19ถึง20 เลยนะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระตาจะลองนะคะ สวมกำไลให้คุณลูกค้าดูนะว่ากำไลนะคะ ที่กระตาสวมเข้าไปเนี่ยข้อมือของแม่ค้านะคะอยู่ที่ประมาณ 15 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เป็น 18 19 นะคะ ใส่ได้แน่นอนนะสำหรับกำไลข้อมือนะคะ ราคาตุ้มหูอยู่ที่ 1,590 บาทถึง 1,790 บาทนะคะสำหรับกำไลนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ สามารถนะคะแคปรูปสินค้านะ แล้วก็ติดต่อสอบถามแม่ค้ามาหลังบ้านได้เลยนะทุกคน ไม่ต้องเกรงใจแม่ค้านะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นๆนะคะ หนาวๆนะ เราก็มีเวลานะคะ มารีวิวสินค้าทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบ Jewelry เนาะใครที่ยังไม่มีกำไลของต้นปีนะคะ
ต่อมานะคะกำไลตัวนี้สวยมากๆเลยทุกคนแต่ว่าสำหรับนะคะใครหรือเพื่อนๆน้องๆท่านไหนนะคะที่มีข้อมือประมาณ 14-15 นะคะ ข้อมือต้องไม่เกิน 16 นะคะตัวนี้จะใส่พอดีสวยมากๆเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวกระตาจะมีตัวอย่างด้วยนะว่าเวลาใส่ไปที่หูจริงๆแล้วอ่ะคือน้องอ่ะเป็นตุ้มหูที่ใส่ everyday look ได้เลยนะคะเป็นตุ้มหูที่ติดหูได้เลยเนาะแต่ว่า Jewelry พวกนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะอยากให้เขามีความเงางามนะคะแล้วก็สีน้องไม่เฟดลงนะแนะนำนะคะก็คือใช้งานเสร็จเนาะกลับถึงบ้านนะคะถอดน้องนะคะเก็บไว้ที่ Jewelry Box ของเรานะคะเพื่อเก็บนะคะน้องจะได้แบบมีความเงางามมีความสวยแบบที่เหมือนตอนแรกที่เราซื้อมานะคะให้คงทนตัวนี้นะอยู่ได้2ปี3ปีได้เลยนะสีน้องก็คือจะยังเหมือนเดิมนะคะอยู่ที่การรักษาของแต่ละคนนะคะสำหรับตัวนี้มันจะมีอยู่2ไซส์นะจะตัวที่เป็นห้าเหลี่ยมอ่ะจะมี rose gold แล้วก็มีทองแล้วก็มีสีเงินด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะคะจะมีเป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เหมือนที่กระตาเปรียบเทียบไซส์ให้ทุกคนดูนี่นะคะตัวนี้ไซส์ใหญ่นะคะถ้าใครชอบก็สวยนะแต่ ตัวที่กระตามีอยู่ที่เป็นสีทองนะคะก็คือจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้คือตัวอย่างสินค้านะอยู่ในหูแม่ค้านะคะเป็นสีทองอันนี้ใช้มานานหลายปีมากเลยนะสีน้องจะซีดลงนะคะด้วยความที่แม่ค้าขี้เกียจเนาะไม่ได้ถอดนะคะใส่อาบน้ำด้วยเนาะ ต่อมานะคะสร้อยคอตัวนี้นะมันความยาวนะคะอยู่ที่ประมาณ 16 นิ้วนะคะ ถอดออกถอดเข้าง่ายมากๆเลยแบบนี้นะคะ มันจะเป็นห่วงนะคะกลมๆข้างหลังมีสี rose gold นะคะอยู่1เส้นนะคะ ตัวตรงที่เป็นตรงกลางนะมันจะมีเป็นโลโก้เห็นไหมคะของ Tory นะคะ แบบนั้นสีเงินแล้วก็ rose gold ค่ะ ถ้าใครอยากให้ผิวแบบใสๆขาวๆสว่างๆนะคะ ได้ทั้งสีเงินแล้วก็ได้ทั้ง rose gold เลยนะ ตัวนี้ rose gold เหลือแค่เส้นเดียวค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะล็อตนี้นะถ้าสินค้าตัวนี้หมดแล้วก็คือหมดแล้วนะคะ จะไม่สามารถหาสินค้ามาเพิ่มเติมได้อีกแล้วนะคะสำหรับ Tory Burch นะคะ
สำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่รู้จักทางร้านเพจ ไลลา COACH USA นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ